A origem da caipirinha remonta a mil novecentos e dezoito em São Paulo, onde era oferecida como bebida medicinal contra uma epidemia de gripe espanhola. A base principal da caipirinha era a cachaça.
ต่อไปนะครับต้องถือว่า เป็นเซเลบริตี้ในโลกออนไลน์ของเรานะครับ เซเลบริตี้เซเลบนะครับในโลกออนไลน์นะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หมอแหละแพนด้าพี่หมอครับรบกวนถ่ายรูปเซลฟี่สามคนแล้วก็ลงเพจได้ไหมครับ พี่หมอเนี่ยพี่หมอวันหนึ่งนอนกี่ชั่วโมงครับพี่
อ๋อแจ็คแพนด้า ดูตอนนี้ตาดำแล้วแจ็คแจ็คแพนด้านี่เขารู้ตัวเลยนะเตรียมตัวมาเรียบร้อยเลย
คือ
อืม
โอ้วางลูกหลังน้ำเงิน ตาย
เดี๋ยวกรรมการช่วยครับพี่
ปานดีมากเลยครับผม
โอ้โห สักโอ้โอ้ย
อุ้ย อ
อืม
ื มมีกุ๊กกุ๊กครับผม นี่ขมด้วย
เอ้ย
ลูกไหนนะครับ อืมเหมือนกันดีครับลูกนี้ ลูกนี้กุ๊กกุ๊กแน่ครับ ขาไปหลุมกลางพอดีเลยนะแม่ยังเห็นใน
โอ้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้โหดูดิกินน้ำเงิน
กินดำหลุมมุมซ้ายนะครับ แย่แล้วพี่หมอ
<laughs> ของของพี่เพิ่งเริ่มเองครับพี่ เก้าอี้ที่นี่นั่งสบายครับ
อุ๊ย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 เป็นหนุ่มกรรชัยเลยครับผม เอาแทงดำง่ายกว่าแทงดำก่อนพี่หมอ อืม
ทางการทางการพี่หมอดีนะ
ซูยี่หนีแปะครับลูกนี้ อ่าลูกลูกติดชิงนะครับ
อ๋อ
ตรงๆหนาๆ
นี่ลูกลูกซ้อมลูกซ้อมลูกซ้อมในตำนานของแจ็คนะฮะ
ขอ ขออยากฟังเสียงนะบุ๊บเข้าไป
แจ็คซ้อมลูกนี้ดีมากฮะ
ซ้อมทำไม
ไม่รู้ฮะพอพอแข่งจริงเขาก็กันนะฮะ
อืม
อืม อืม
เอาเลยครับ อืม
อื ม
อืม
<laughs> กินดำได้ไหมฮะ
ไม่มีอะไรครับ ลูกนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรตรงไหนรอดเลยครับผม โอ้โห
เออ
ลูกนี้เตะแดงลูกนี้แดงลูกนั้นมีหลุมไหมครับ แดงลูกนั้นมีหลุมไหมฮะ เอามีหลุมนะครับ หลุมกลางตรงนู้นได้ไหมครับผม
หลุมกลางเหรอฮะ
<laughs> คืออะไรครับ เตะฮะ
ยังฮะ
ไม่พี่หมอบอกว่า <laughs> ขอเล่นด้วย ขอเล่นด้วยอะไรเงี้ย
เอ้ย ออกมาแล้ว
เอาแล้วฮะ บนโต๊ะโอ้บนโต๊ะยี่สิบเก้าบนโต๊ะสามสิบห้าแต้มตามอยู่ยี่สิบเก้าเนี่ย
เหลือสองนาทีครับพี่เกือบเกือบสองนาที
ต้องได้สีนะพี่หมอต้องได้สีนะครับ ต้องได้ยุ่งแล้วครับได้สีเอาแดงทีนึงครับแดงทีนึง
โอ้ <laughs> สีอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้ลง
สีเหลืองเนี่ยครับลงก่อนยังอยู่ในเส้นทางครับผม ถ้าอย่างเงี้ยเจ๊งฮะ
อืม <laughs> อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อุ้ย
อืม ยังมีเวลาครับ
ฮะ
ขาดแล้วยังได้อยู่ครับ
ทานแล้ว พี่หมดโต๊ะผมไม่ชนะ
อ่าทั้งหมดโต๊ะได้หมดให้ให้ชนะ
เอ๊ะ แล้วแล้วทำไมเราให้ได้อะ
เราเป็นคนเขียน
อ๋อเราเป็นโฆษก
เราเป็นคนเขียนบทเราสามารถให้ได้ทุกอย่างใช่ฮะ
อ๋อเราเป็นคนเขียนบท
กันไปก่อนครับมือหลังแม่นนะนี่ถือว่าเหลี่ยมกันดี
อืม โอ้โหกันดีมากน้ำหนักดี
เพราะว่ารุ่นนี้พี่ต๋องกันยากละ
ครับสู้เลยดีกว่า
สู้หลุมยาวเลย มาเบิ้ลหลุมโน้นครับ เบิ้ลหลุมเหลืองอะโอ้ย แต่ว่ายังไม่ตายครับขาว นี่ถือว่าเหลือชั้นครับเอาชมพูออกมาก่อน
อืมนี่
เพื่อจะแทงหมดโต๊ะ
เบิ้ลเลยไหมพี่ อ๋อโอเค
เบิ้ลหลุมโน้นนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับเบิ้ลหลุมเขียวเลยนะ
เอาเตะชมพูลงเลยได้ไหมฮะ
มันจะไปท่าไหนวะเนี่ยดูฮะ
อุ้ย โอเคโอเคให้ถือว่าเป็นลูกเบิ้ลครับพี่
เออ โอ้โหปิดปิดเพลงไล่เลยนะครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมอแล็บแพนด้าครับ
Alemão.